เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับอยู่กับแบบบัตนะครับผมวันนี้เนี่ยเรามารีวิว skin ใหม่นะครับ ชื่อว่า Infinity Press Secretary Mina นะครับผมเป็น skin ครบรอบ ห้า ปีอีกอันนึงนะต่อจาก D L A C นะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูแล้วกันว่า skin มันจะสวยขนาดไหนนี่ผมขาวมาเลย เฮ้ยเคียวสวยเนี่ย เคียวสวยเลยนะครับผม มาเดี๋ยววันนี้ฝั่งเรามีอาญาด้วยนะครับ ผมจะไปเวทป่าเอาให้ระเบิดไปเลยนะครับผม มีน่านี่ถ้าจะเล่นสายเวทป่าต้องอัพสองนำนะครับผมเพราะว่าถ้าสองเนี่ย cooldown นานมากนะครับมีน่านี่อาจจะแบบเวทป่าได้ไม่เก่งเท่าทาร่าเท่าเทนพวกนี้นะเพราะว่า skill สองมันนานนะครับผม cooldown มันนานเกินเนี่ยเราเกี่ยวออกมาเนี่ยก็ประมาณสิบสี่วินะ cooldown นะครับสิบสี่วิเนี่ยเราไม่สามารถที่จะแบบว่าไปเวทได้ต่อเนื่องเหมือนทาร่าเหมือนกิลเดอร์นะครับ เพราะว่า cooldown มันนานมาก ผมกด sprint ดีกว่าแล้วผมก็จะไปเกี่ยวอีกรอบหนึ่ง ยังตีอยู่ผมดึงออกมาแล้วผมก็พิน แต่เอาจริงเกมนี้เนี่ยเวทยากนะเพราะว่าฝั่งตรงข้ามอ่ะมีกิลเดอร์มีเอเซนกาเนี่ยซีซีมันแน่นมากนะครับ เวลาเขาจะไปจะไปเวทเนี่ยมันก็เวทยากนะเพราะว่าซีซีเขาเยอะมากนะครับ โดนยิงครึ่งหลอด มันเริ่มแดงแสดงว่ามันต้องจบบูโอ้โหซีซีเยอะอืมอาญาปล่อยคลื่นไปลูก ดูดเลือดกลับมายังไง ผมต้องไปเคลียร์กลางก่อนว่ะ เพราะว่าอาญาเป็น mage นะครับ อย่างนี้เราเวทบูไม่ได้นะเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเขานี่เอ้ยมาว่ะเกี่ยวเข้าป้อม ดูดเลือดไปหนึ่งที โอ้โหเอาดิเอเลนดอร์ก็ตายเอาดิผมตายไม่มีปัญหาแต่ป่ามันตายด้วยก็คุ้มอยู่นะครับ ก็มาดิครับ อืม แสดงว่าเดี๋ยวมันน่าจะต้องเป็นเฮ้ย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 มันเอาว่ะ มาดิครับผมแก้แค้นหนึ่งศพ มามามาเอเลนดอร์อยู่บน อีกปัญหาหนึ่งก็คือเอเลนดอร์มันฟาร์มเร็วด้วยแหละเวทยากนะครับ เกมนี้เวทค่อนข้างยากเลยล่ะ ซีซีเยอะแถมตัวฟาร์มฝั่งเขาตัวฟาร์มไวมากนะครับ เอเลนดอร์มา อืมเกือบ เอ้าวิ่งกลับไปเหรอ เอามันดิลูก ulti ให้โอ้โหไม่มีใครตามว่ะ เราดูดเลือดกลับ เวทยากครับเกมนี้เวทยากรอแป๊บ ผมมีอาญาลุยเลยลูก อาญาเปิด ulti เราต้องวิ่งเข้าก็มาดิครับโดนเสกกันหมด มาอืมดูดเลือดสู้ ดูดเลือดสู้เอา โอ้ฝั่งเราไม่มีใครมาเลยวะ เอาดิเอานี่ก็ได้เอามาซิลิก้าอืม ซิลิก้าตายไหมตายอยู่ครับผมเอเลนดอร์ โอ้โหเอเลนดอร์นี่มันต้องเจอผมว่ะเอาตรงๆเลยนะถ้าเกมนี้นี่มันได้คะแนนมากกว่าห้านี่ ผมรับไม่ได้นะครับ
An enemy has been defeated.
เอเลนดอร์เริ่มแดงนะแสดงว่าเขาน่าจะต้องไปเริ่มแดง ผมก็จะไปเวทแดงนะครับ นี่ไง ฟาร์มเลย อือหือมันผลัก buff ออกว่ะมันเซียนว่ะ มาได้ได้มา รอแป๊บครับรอแป๊บ มีน่านี่ไม่ได้ไม่ได้อึดเท่าเทนไม่ได้อึดเท่าทาร่าพวกนี้นะครับ ผมรู้สึกว่าถ้าถ้าจะเวทป่าเนี่ยความจริง mage ต้องเป็นแบบเป็น mage ซีซีช่วยอีกทีนึงนะ อันนี้เป็นอาญานะครับซีซีไม่มี ผมว่าเดี๋ยวมันต้องเริ่มบูนะครับผมมาเด ได้ข่าวว่าเซียนเอเลนดอร์ ฟาร์มเร็วมากใช่ไหม เกี่ยวก่อนเลยเปิด ulti แล้วโดนเสกกันไปดีมาเลยครับผมมีอาญาต้องเล่นบูอย่างนี้โอ้โหเราโดนซีซีอย่างแน่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Enemy has been defeated.
blue buff เกิดนะครับ blue buff เกิด ผมว่าเดี๋ยวผมเข้าไปดึง blue buff ได้นะ เอาได้เนี่ยเอาได้ อุ้ยเกือบลัดได้โอ้โหมันฟาร์มเร็วนะเนี่ย ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวต้องเริ่มแดงใหม่นะ เดี๋ยวต้องเริ่มแดงใหม่เดี๋ยวก็ต้อง เล่นรอ buff เกิดนะครับผม เดี๋ยวตีอาร์เบซอลดากอนเสร็จเพื่อน ลุยลุย red buff ไปเลย เวลามีอาญานี่คนที่เล่น roam เงี้ยมันต้องเป็นทาร่านะเอาจริง แต่นี่คือมาเล่นรีวิว skin นะครับผม มีน่าอาจจะแบบเล่นคู่ combo อาญาไม่ไม่ได้เก่งมากนะครับ เฮ้ยมันเนียนกลางแล้วว่ะ โอ้โหไม่เป็นไรเราเอาแดงคืนว่ะ แดงกับป้อมแลกกันนี่คุ้มไหมเนี่ย เวเลสเราลงไปรับแล้วนะครับ ตีป้อมเอ้ยตี buff เร็วตี buff คีล่าอืมและ ผมว่าเอเลนดอร์น่าจะลงไปเอา red buff ด้านล่างฝั่งเรานะครับ แสดงว่าเดี๋ยว blue buff มันเกิดนะ เดี๋ยวผมดู red buff ก่อนนี่ไงไปแล้วเอเลนดอร์เนี่ยน่าจะเขาเรียกว่าไงน่าจะเดินทางด้านล่างตรงนี้ไปนะครับผม เอานี่ก่อนมาเพื่อนมาลึกขนาดนี้ โอ้โหมัน flick ว่ะ มัน flick เลยฮะ กิวตู กิวตู ปาดอืม เออมาได้มาอีกศพหนึ่ง เอเลนดอร์เอาไม่ใช่นี่นี่มัน เอส เอ็น เก้า อ่ะ อาญาเราหายไปไหนลูกอาญามาสิงพ่อแล้วลูก มา blue buff มันเกิดใช่ไหม มาดิ ผมบอกเลยผมเล่นเวทป่ากันแล้วระเบิดให้หมด เมื่อกี้เราเห็นนะครับเอเลนดอร์อยู่ป้อมด้านล่างนะบน map นะครับผม ผมเวทให้หมด buff เบิบไม่ต้องเอานะเอเลนดอร์มาดิครับผม เหยียบมันคีล่า อืมนั่นแหละสวย เอเลนดอร์อยู่ตรงนี้ อืมมาหมันไส้เหลือเกินหิวมากใช่ไหมเราปาดอีกเอามากด ulti ด้วยเอาเต็มที่ลูก เอามันเออนั่นแหละ เอเลนดอร์ก็เกิดมานะ เดี๋ยวต่อไป red buff เขาจะเกิดนะครับ ตอนนี้เนี่ยมามานั่งฟาร์มอยู่ ผมไม่ให้ได้ป่ะ ผมไม่ให้ red buff มานะครับผม เอาดิก็มาดิผมเวทให้ยับ เอา โอ้โหเปิด ulti เฉยเลยอาย่าโอ้โหไม่น่าเปิดเลย โอ้เวเลสโซโล่ยีน่าได้เวเลสมาช่วยหน่อยแล้วลูก เวเลสมาช่วยหน่อยเรากดล่างเวเลสมาหน่อยดิ อืมดูเลือดโอ้โหเวเลสเองช้าไปว่ะ โอ้โห เอาเหยียบเอเลนดอร์มันเออนั่นแหละเราตายป่ามันก็ตายก็ถือว่าคุ้มครับ ก็มาดิครับผมฆ่าให้หมดลูก ฆ่ามันเออนั่นแหละ เอเลนดอร์เงินสี่พัน บูบับเกิดบูบับเกิดเพื่อน มาลุยต่อครับ มันเอาบูบับไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมต้องเล่น เอาเฮ้ยเปิด ulti ก็ลุยดิโอ้โหว่าจะรอเพื่อนอยู่ อือหือโดนว่ะ เอา เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมกดล้างให้เดี๋ยวผมกดล้างให้เอลสูเพื่อนเอลสูเออรีเลือดไป โอเคสวยครับคีล่าเรา legendary ไปแล้วครับตอนนี้คีล่าแม่งฟาร์มโคตรสบายเลยเว้ยเกมนี้ ผมนี่ไปรับให้หมดแล้ว โอเคมันตายสี่ครับ เอเลนดอร์ที่ไม่มีเงินก็คือ ก็คือตัวอะไรสักอย่างที่บางๆนะครับผม เอาจริงมีน่านี่เป็นตัวหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเวทป่าด้วยตัวเองอะยากนะครับ มันไม่ได้อารมณ์เหมือนทาร่ามันไม่ได้อารมณ์เหมือนเทน ไอตัวพวกนั้นเนี่ยอึดมากนะครับผมแล้วก็ ถ้าถ่าย buff ออกหรือว่าถ้าป่วน skill อะไรเนี่ยมัน cooldown เร็วนะครับมีน่าเนี่ยค่าดึงเคียวเนี่ยมันช้านะ cooldown อะ มาผมเอาให้หมดครับป่ามันอะ มาดิครับผม มาดิเราปาดดูดเลือด true damage ปาดอีกทีนึงโอเคสวย เอเลนดอร์อยู่ล่างครับผมจะไปเอามัน ผมจะไปล่าเอเลนดอร์ ฟาร์มเร็วมากใช่ไหมโอ้โหตายแล้ว เอาตัวนี้ก็ได้มารับแทนเพื่อนทีมาเซริก้าอืม เอามันเรียบร้อย buff blue buff เอาให้หมด <laughs> ผมบอกเลยเอาให้หมดเอาให้ปลาระเบิด โอเคน่าจะได้แล้วป้อมล่างนะครับ ตอนนี้เอเลนดอร์เงิน ห้าพันเก้าร้อย นะ ภายในสิบนาทีครึ่งนะครับ ถือว่าน้อยนะสำหรับเอเลนดอร์นะครับเพราะว่าตัวมันฟาร์มโคตรเร็วอยู่แล้วนะครับใน patch นี้นะ เงิน ห้าพันเก้าร้อย ถือว่าน้อยมากนะครับ โอ้โหคีล่านายเข้าอย่างนั้นเองตายดีป่ะเพื่อน เอ๊ะ โอ้โหมันตี blue buff เสร็จแล้ว อืมมาดิเบอร์ ulti มาดิครับผมเอาอีเอานี่ก่อนได้ป่ะโอ้โหไม่ได้เอาอันนี้โดนหลังอีกเอ้ายังไง มั่วไปหมดแล้วอืม โอเค เกี่ยวมาหนึ่งทีซูมมันนี่เอาเอาเอายังไงไล่ไล่ล่ามันครับผมเอเลนดอร์เอเลนดอร์ไทย
An enemy has been defeated.
อาญานายสวยมาก อาญานี่โคตรชิวครับ ปาดดูดเลือดเอาดิกดล้างแล้วกดคอด้วยเอามาดิครับผมรับทุกอย่างให้แล้ว ปาดดูดเลือดเอายังไงอืมเออสวย เออนั่นแหละ โอเคครับ เนี่ยเวลามีอาญาเนี่ยคนเล่นมันต้องเล่นแบบกล้าลุยกล้าเข้านะ ถ้าสมมติว่ามีอาญาแล้วแบบเล่นแบบไม่กล้าลุยกล้าเข้าเนี่ยอาญาก็จะแบบ เหมือนกับเอามาไม่มีประโยชน์เท่าไหร่นะครับ
Your tower has been destroyed.
buff แดงเอาให้หมด เดี๋ยว buff แดงเสร็จ ปุ๊บก็ต้อง blue buff ต่อนะครับ
Your team has destroyed a tower.
อย่าให้มันได้ไปนะ เรียบร้อยครับ blue buff ผมว่าเดี๋ยวเกมนี้นี่น่าจะขึ้นจบเลยนะมั้ง อาญาเธอมีปิดป้อมใช่ไหมปิดป้อมให้หน่อยอาญาปิดป้อมให้หน่อยอาญาไม่มีปิดป้อมเลย โอ้ผมตายว่ะ อ๋ออาญา cooldown ปิดป้อมอยู่โอ้ มันไปปิดป้อมตอนไหน ผมน่าจบเกมแล้วล่ะนะครับผม ฝั่งตรงข้ามสู้ไม่ได้เลย เอเลนดอร์บอกว่าขอโอกาสอ้าว ยังไงจะให้หรือเปล่าเวเลส กับคีร่าจะให้หรือเปล่าโอกาสเนี่ย โอกาสนะไม่ใช่อากาศที่จะของ่ายๆนะครับ เอาน่าจะน่าจะมีโอกาสนะ
An ally has been defeated.
นี่คือให้โอกาสใช่ไหมแล้วผมก็ต้องรอเพื่อนเกิดกันอีกโอ้
Onslaught.
มาสิงพ่อเร็วลูกมาสิงพ่อเร็วมันน่าจะเอา God Slayer ว่ะ มาผมสปิน มาดิ อือหือ เกี่ยวหมด สับหมดขอโอกาสใช่ไหมเอเลนดอร์ไม่ต้องมี
Defeated an enemy.
สี่คนครับผมน่าจบเกมแล้วล่ะนะครับ เพราะว่านี้ก็คือ หมดแล้วนะครับผม ผมไม่มีโอกาสรอบสองนะครับ ยีน่ามาบ้า
Has been defeated.
เวทป่านี่ก็ถือว่ามีน่านี่ มันต้องมีเพื่อนมาซ้อนเยอะๆนะครับผมมันไม่ได้เวทง่ายๆเหมือนตัวอื่นนะ เรียบร้อยครับแล้วเกมนี้ก็เวทยากด้วยแหละเพราะว่า ซี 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 เขาเยอะนะครับผม เรียบร้อยครับเดี๋ยวมาดูคะแนนเอเลนดอร์แล้วกัน เกินห้าคะแนนหรือเปล่า
The singer with the sweetest voice has
ทาย่าได้ เอ็ม วี พี สิงพ่ออย่างเดียวเลยนะลูก เราได้ สิบจุดสาม นะครับเอเลนดอร์ สามจุดสาม คะแนน <laughs> ก็ถือว่าเอ้ยเรารับ damage ไป สี่สิบเจ็ดจุดหก เลยครับถือว่ารับ damage ไปเยอะมากนะสำหรับมีน่านะครับ รับไปเกือบครึ่งของทั้งทีม อ่ะยังไงก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับยังไงก็เจอกันนะครับผมบ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ